แล้วเกมที่ซิตี้กราวเมื่อคืนนี้ก็เป็นเกมคนละครึ่งอีกแล้วนะครับครึ่งแรกเชลซีครึ่งหลังฟอเรสต์นะครับ แกรมพอตเตอร์ก็ออกมาโอดโอยครับบอกว่าสิงห์บลูเชลซีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังอีกแล้วนะครับเมื่อคืนนี้โอ้ดีที่ไม่แพ้เนี่ยดีที่ยังไม่แพ้นะโอ้โหมาเรามาฟังกันหน่อยนะครับทางด้านของแกรมพอตเตอร์นายใหญ่ของเชลซีเนี่ยรู้สึกผิดหวังยอมรับว่าลูกทีมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีพอสำหรับจะคว้าชัยชนะเหนือกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมเมื่อคืนนี้แต่ยังมุ่งมั่นพัฒนาในเกมถัดไปให้ดีขึ้นและเชื่อว่าหากได้แข้งตัวหลักกลับมาเนี่ยพวกเขาจะมีความสม่ำเสมอขึ้นนะครับ เมื่อคืนนี้ที่ซิตี้กราวนะครับสิงห์บลูเชลซีบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสิงห์บลูขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมแต่ช่วงครึ่งหลังครับโดนมาตามตีเสมอรัวหมดเลยนะครับจบเกม หนึ่งหนึ่ง นะโอ้โหกลายเป็นเรื่องที่คนละครึ่งนะครับ และผลงานนี้ครับจะให้เจ็ดนัดหลังสุดในลีกของเชลซีเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนะพร้อมอยู่อันดับแปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษห่างจากท็อปโฟร์ไปแล้วเจ็ดคะแนนนะครับโอ้โห หลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับ แกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ได้พูดถึงฟอร์มลูกทีมบอกว่าจะบอกว่าเป็นแต้มที่เราได้มาด้วยความยากลำบากก็จริงนะเราเจอกับทีมที่วางแผนมาดีและช่วงครึ่งหลังพวกเขาทำให้เราเจอกับความกดดัน ฟอร์มการเล่นของเรายังไม่ดีพอสำหรับการได้สามแต้มเราผ่านบอลกันไม่เร็วเลยและเคลื่อนที่ไม่มากพอมันคงไม่ยุติธรรมหากเราได้สามแต้มในเกมนี้ เมื่อเกมเริ่มเปิดแรกเนี่ยเราเจอกับความยากลำบากในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งหลายจังหวะมันเป็นเกมที่หนักสำหรับเราจริงๆอืมผมจะบอกว่าฟอเรสต์เล่นได้ดีแต่เราผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของตัวเองมากกว่าตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยและเรามีความกังวลเพราะเราไม่สมควรชนะในนัดนี้ฟอเรสต์โจมตีพื้นที่ว่างได้ดีมากพวกเขามีความเร็วและให้กองหน้าถอยลงมาทำเกมต่ำซึ่งนั่นสามารถสร้างปัญหาให้เราได้แต่เราก็ควรทำได้ดีกว่านี้ การเสียประตูแบบนั้นเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเสมอแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นฝ่ายครองเกมอยู่แล้วดังนั้นการเสียประตูไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยทำแต้มหลุดมืออืมแต่มันเป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นโดยรวมมากกว่านะ ตัวสำรองลงมาโชว์ฟอร์มได้ดีและช่วยเหลือเราได้โควาซิชทำให้เราเพิ่มการครองบอลในแดนกลางส่วนฮาคิมซีเยก็สร้างประโยชน์ได้หลายจังหวะส่วนกาลักเกอร์โชคร้ายจากโอกาสที่มีแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่าผิดหวัง สำหรับผมแล้วความสำคัญอยู่ที่เกมถัดไปมากกว่าและการพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลและมันยังคงเป็นความผิดพลาดหากจะคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอีกห้าเดือนข้างหน้าอืมเราต้องมีความสม่ำเสมอมากกว่านี้นะการได้ผู้เล่นสำคัญกลับมาจะช่วยเหลือเราแน่ๆและจากนั้นเราจะสามารถสร้างความสม่ำเสมอในตำแหน่งสำคัญได้นะครับอันนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของแกรมพอตเตอร์ในเกมเมื่อคืนนี้ที่เสมอกับฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าแลกหนักเลยในครึ่งหลังนะครับ แต่สุดท้ายครับก็เจ้ากันไปทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเกมนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้เลยครับจับแล้วครับวารอน